สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้ของชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่าชาวลัคนากันย์ก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Nine of Pentacles นะคะ ชาวราศีกันย์เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างใช้ความคิดเยอะนะคะ จะเป็นการคิดเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคต วางแผนการหาเงินนะคะ คุณกำลังมีสมาธิกำลังโฟกัสอะไรกับบางอย่างอยู่นะคะ เดือนนี้ไม่วอกแวกเลยทีเดียว มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งอะนะคะ ที่คุณจะเพ่งความสนใจไปที่เรื่องไปที่เรื่องเรื่องนี้นะคะ มองว่าเกี่ยวข้องกับการงาน การเงิน การหาผลประโยชน์รายได้นี่แหละนะคะ แต่ถามว่าคุณ action ทำอะไรหรือยัง มองว่าส่วนใหญ่ที่คุณจะ action คือ action บนกระดาษนะคะ หรือว่าคิดบนจอนะคะ ทำงานบนกระดาษซะส่วนใหญ่ ยังอาจจะยังไม่ได้ลงไป action อะไรแบบเต็มตัวเต็มที่ หรือว่ายังไม่ได้ลงทุน ยังไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าสักเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงของการมองอนาคต แล้วก็การวางแผนซะมากกว่า เรื่องการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ การเงินเดือนนี้ต้องระวังนิดนึง มันก็ไม่ถึงกับ มันก็ไม่ถึงกับว่าจะเสียเงินเสียทองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งการใช้จ่ายของคุณนะดูจะไม่ค่อยได้วางแผนอนาคตสักเท่าไหร่นะคะ คือมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อย มีเยอะก็ใช้เยอะนะ แล้วก็เรียกว่าใช้เพื่อความสุขนะคะ หรือว่าการท่องเที่ยว หรือว่าเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะ อะไรที่มันสนุก อะไรที่มัน happy อะไรเงี้ยคุณใช้หมดอะนะคะ ก็เงินมันก็จะพอดีพอดีตัวแหละ ไม่ถึงกับขาดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหหรูหราฟู่ฟ้าอะไรสักเท่าไหร่ บางคนมีลูกแล้วนะคะ ก็จะเสียเงินเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเนี่ยเยอะด้วยในเดือนนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ The Lovers นะคะ อ่า บางคนนะคะ <laughs> อาจจะมีเพื่อนมาชอบมาสารภาพรักนะคะ มีคนรอบข้างรอบตัวนะ อาจจะเป็นไม่ใช่เพื่อนอย่างเดียวด้วย อาจจะหมายถึงเรื่องของ เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ แต่จะเป็นคนที่สังคมปิดใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละนะคะ มาเผยว่าเขาชอบเรานะนะ หรือว่ามีท่าทีแสดงออกที่ชัดเจนว่าเขาอยากจะไปต่อกับเรา เขาอยากคุยกับเรานะคะ โอเค ส่วนคนที่ไม่ได้มีเรื่องรักๆใคร่ๆนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วอะไรแล้ว ช่วงนี้เนี่ย สังคมคนรอบข้างนะคะ เพื่อนฝูงต่างๆ พี่น้องต่างๆ จะเป็นที่พักใจนะคะ คุณไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปเฮฮาปาร์ตี้กับเขามีความสุขดีนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะคะไพ่ห้าถ้วย คุณอาจจะมีเรื่องผิดใจอะไรบางอย่างนะคะ กับคนภายในบ้านภายในภายในครอบครัว เช่นเขาอาจจะรับปากอะไรคุณบางอย่าง แล้วเขาก็เทดีลเทนัดคุณนะคะ หรือว่าถ้าหากมีเรื่องของการตกลงอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาบ้านรถที่ดินต่างๆเนี่ยข้อตกลงต่างๆจะไม่เป็นอย่างที่คุณหวังไว้หรือว่าหรือว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตอนแรกตกลงกันไว้นะคะ อาจจะต้องมีการล้มดีลแล้วมีการคุยกันใหม่นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะต้องเสียโอกาสในนี้ไปเลยก็ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมคุณอีกเลยนะคุณจะค่อนข้างจิตตกเพราะว่าเรื่องของเนี่ยนะคะอสังหาหรือว่าเรื่องของคนในครอบครัวนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ใครมีลูกหลานบริวารนะคะ หรือว่ามีลูกน้องช่วงนี้เขาจะเหมือนแบบอมพนำชอบกลน่ะนะคะ มีอะไรก็ไม่ค่อยยอมพูด มีอะไรก็ไม่ค่อยยอมบอก ถ้าเป็นลูกน้องในงาน แล้วคุณจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ บางทีคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกถามเขานิดนึงนะ มีอะไรยังไม่ได้บอกพี่ไหม เรื่องที่พี่ต้องรู้มีอะไรบ้าง งานช้าตรงไหนบอกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายรุกเข้าหาเขานะ เหมือนเขาเงียบเงียบไม่ค่อยยอมบอกอะไรคุณ ส่วนถ้าหากว่าเป็นลูกลูกหลานบริวารนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าน้องเขาอาจจะ เอ่อมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเขาไม่กล้าบอกนะคะ คุณต้องคุณต้องค่อยๆตะล่อมถามนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากให้คุณไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยอะไรด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆอ่ะคุณอย่าไปยุ่งอะไรกับของเขาในห้องหรือของส่วนตัวเขามือถือเขานะคะ ปล่อยให้แบบเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาบริหารจัดการเองดีกว่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ชาวราศีกันย์สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้ก็คือคุณระวังอย่าไปเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของคุณกับใครนะคะ ระวังเขาเอาเรื่องส่วนตัวเราไปขาย ระวังมีคนไม่ประสงค์ดีนะคะ ระวังระวังของหายด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะไปไหนมาไหนนอกบ้านล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะคะ จอดรถในที่ที่มันแบบอย่าเปลี่ยวมากนัก จอดเลือกจอดที่สว่างๆนิดนึง ไม่งั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครอาจจะอยากจะลงทุนมากกว่านี้ก็อาจจะไปมีการแบบติดกล้องวงจรปิดในบ้านหน่อยไหมนะคะ กันของหายหน่อยนะคะ ต่อมานะคะอ่ะอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะไพ่ภพอริมันยังบอกว่าเดือนนี้ให้ระวังการดีลการเจรจากับคนต่างๆเอาไว้ด้วย ถ้าเป็นคนหน้าใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อนอะไรมาก่อนเนี่ยนะคะ เอ่อระวังว่าคุณอาจจะไปเจอพวกสิบแปดมงกุฎนะนะคะ พวกหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะอันนี้ต้องระวังนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะ คุณได้ไพ่สองดาบนะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้คุณคงยังไม่เปิดใจอะไรให้กับเรื่องของความรักมากนัก ถึงแม้ว่าจะมีคนมาเปิดเผยใจว่าเออเขาชอบเราเขาอยากไปต่อกับเรานะ แต่คุณยังนิ่งๆอยู่อ่ะคุณยังไม่ค่อยอยากคุยกับใคร หรือว่าคนที่เข้ามายังไม่เข้าตาคุณนะคะ หรือบางทีแบบอ่ะอาจจะแบบเปิดโอกาสแล้วก็ได้แต่คุยไปคุยมาแล้วทำไมพูดจาแบบนี้ไม่ถูกคอไม่เข้าหูเลยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ เหตุการณ์ก็คล้ายๆกันคุณกับคู่นะคะ ต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะ มันไม่เชิงปากเสียงแบบชนิดรุนแรงหรอก แต่มองว่ามันเหมือนพูดจาอะไรแล้วไม่เข้าหูกันมากกว่านะคะ เราก็ไม่เข้าใจเขา เขาก็ไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจเรานัก หรือว่าบางทีเรื่องที่เขาควรพูดเขาก็ไม่พูดซะอย่างนั้นนะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่แค่คุยๆกันอยู่นะคะ เดือนนี้อาจจะห่างๆกันนิดนึง เหมือนคล้ายๆมีเรื่องแบบ ขัดใจกันจุกจิกใจกัน หรือว่าบางทีบ่นกันด้วยเรื่องแบบเราไปจิกเขาเขามาจิกเราเราจู้จี้จุกจิกเขาประมาณนี้มันก็เลยทำให้บรรยากาศการพูดคุยไม่ค่อยน่ารักนักนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ชาวราศีกันย์ระวังสุขภาพโดยเฉพาะโรคที่แบบอยู่ๆก็เป็นขึ้นมา ไม่เคยมีอาการของโรคโรคนี้มาก่อนนะคะ เหมือนเป็นโรคใหม่ๆนะคะ หรือถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ มันมีอาการหรือว่ามีการเจ็บป่วยอะไรใดๆมาอยู่แล้วเนี่ย ชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ต้องระวังว่าอาจจะมีอาการที่มันลุกลามเพิ่มมากขึ้นได้ในช่วงเดือนกันยานี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ต้องเราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการเครียดการคิดมากนะคะ พวกโรคไมเกรนโรคที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับสมองต่างๆนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าอ่ะชาวราศีกันย์น่าจะมีเกณฑ์เดินทางไกลอยู่มั้งนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลอยู่ แล้วว่าช่วงนี้เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็จะเหนื่อยๆก็เรื่องของการเดินทางอยู่เหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกว่าไม่เดินทางก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการเดินทางจะนำให้คุณไปประสบความสำเร็จ หรือว่าไปเจอเรื่องดีๆในอนาคตนะคะ ก็จะเหนื่อยในช่วงช่วงเดือนกันยานี้แหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ชาวราศีกันย์คุณจะได้กลับไปติดต่อกับคนเก่าๆนะคะ เช่น ลูกค้าเก่านะคะ เจ้านายเก่าไหมหรือลูกน้องที่เคยหรือเคยช่วยเหลืออะไรกันมานะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงอาจจะมีบริษัทเก่าๆที่เราเคยดีลเคยทำงานด้วยเงี้ย ติดต่อนะคะ กลับมาอีกครั้งอาจจะมาชวนเราไปทำงานนะคะ ใครที่อยากจะสมัครงานแล้วกลับไปสมัครงานที่เก่านะคะ หรือว่ากลับไปสมัครที่ที่เคยทำมาก่อนแล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้งานสูงเช่นกัน ส่วนใครที่ไม่ได้อยากจะไปไหนนะคะ เดือนนี้คุณจะต้องกลับไปสะสางงานเก่างานเดิมงานที่แบบเหมือนแบบทำขึ้นมาแล้ว แล้วปรากฏว่าเจ้านายพับโปรเจกต์ไม่ให้ไม่ให้สานต่อ กลายเป็นว่าคุณเขาอาจจะขุดขึ้นมาให้คุณกลับขึ้นมาทำอีกมาสะสางอีกก็ได้เช่นกันนะคะ มันจะเป็นเรื่องเก่าๆทั้งนั้นเลยนะในเรื่องของการงานนะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ โชคลาภมาจากมาจากผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ ผู้ใหญ่วัยทำงานเพศหญิง ถ้ามีการซื้อ ถ้ามีการซื้อเลขซื้ออะไรกันนะคะนะซื้อแบบเอกชนก็ซื้อกับเพื่อนเพศหญิงก็แล้วกันนะคะ ก็จะมีโอกาสได้มากกว่านะคะ หรือว่าให้ผู้ใหญ่เพศหญิงในบ้านเราก็ได้นะคะ แม่พี่สาวหรือกระทั่งเพื่อนๆเราที่อายุไม่ได้ต่างกันมากเนี่ยนะคะ หยิบเลขให้หรือว่าเอาวันเกิดเอาอายุเขามาซื้อก็จะมีโอกาสได้อยู่บ้างเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะชาวราศีกันนะคะช่วงนี้ดูเหมือนว่าเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่อยู่นอกสายตา <laughs> คุณจะพยายามกดข่มความรู้สึกของตัวเองพยายามไม่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจเรื่องอะไรใดๆนะคะจะใช้ตรรกะเหตุผลซะเป็นส่วนมากนะคะอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ยอมไม่ค่อยอยากใช้อารมณ์ไม่ค่อยอยากเอาอารมณ์ไปแบบกำกับไปคิดอะไรเลยเพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องเสียใจเสียดายอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเศร้ามากหรือรู้สึกเครียดมากๆนะคะคุณก็เลยแบบโอ้ฉันไม่ฉันไม่สนแล้วฉันขอเก็บหัวใจฉันไว้ในเก๊ะก็แล้วกันนะคะตอนนี้ขอใช้สมองในการทำมาหากินหาเงินหาตัวเลขอะไรต่างๆอาจจะดีกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นแบบนี้เนี่ยดูเหมือนชาวราศีกันย์คุณอาจจะไป แอบแอบรักแอบชอบใครบางคนอยู่ไหมเก็บไว้ลึกๆในใจนะคะถามว่าคุณจะไป action จะไปรุกอะไรเขาหรือเปล่าอาจารย์มองว่าคุณคงไม่ทำในเดือนนี้หรอกนะคะมันคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในใจคุณซะมากกว่านะคะ โอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel อาจารย์ด้วยนะเน้นๆคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะก็แล้วก็มันเป็นการช่วย เปิดการมองเห็นให้อาจารย์ด้วยจะขอบคุณมากๆนะคะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย